โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ <coughs> จะมาทำคลิปนะครับ เป็น combo Jett กับ Omen นะครับ อันนี้คือดูแข่งมาครับ แล้วก็ เกิดไอเดียว่า น่าลองเอาแบบเอามาทำ
My ult's ready.
ให้ทุกคนดูนะครับ เอาไว้
10 seconds left.
เผื่อใครจะไว้ไปกดเล่นเล่นกับเพื่อนสองคนอะไรเงี้ย ไปกดลง rank อะไรเงี้ย พี่ว่า ค่อนข้างดีเลยเดี๋ยวครับ โอเคมันมีทุก map นะครับในคลิปนี้จะ เป็นมัดรวมเลยทุก map เลยนะครับ โอเค combo แรกอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ combo แรกนะครับ เริ่มเกมมานะครับ ให้เพื่อน Omen นะครับ มาเล็งอยู่ตรงนี้นะครับกำแพงตรงนี้นะครับ จังหวะที่เขาบายเนี่ย จังหวะที่ Omen บายไปนะครับ ให้เรา dash มาแล้วกระโดด
My
คือผู้เล่นที่อยู่เนี่ยจะโดนบายนะครับดูนะครับ นะครับ ก็โดนทั้งแถวนะครับ ที่ไม่โดนก็จะมีแค่ หลังเป็นเส้นนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ต้องระวัง แต่ว่ามันคือการวัดดวงครับ คือถ้าอยู่ก็คือ ก็ได้แน่ๆครับยิ่งถ้าแบบว่าบางทีอาจจะอ่านเกมก่อนก็ได้ว่าเฮ้ย ฝั่งตรงข้ามชอบมาโซโล่หน้า A คนเดียวหรืออะไรแบบไม่ได้มาออกเยอะอะไรก็ ใช้ combo นี้ได้ครับ เราจะมีอีกที่หนึ่งครับ อีกที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นหน้า bomb B ก็เหมือนเดิมครับ กำบายไว้ตรงนี้เลยครับ พอเราเปิดม่านมาปุ๊บเพื่อนบายไปแล้วก็ dash มาเลยครับ ถ้าศัตรู ที่เหมือนจะมาล็อกใกล้เนี้ยคือถอยมาเรา dash มาเราก็ได้ฟรีครับ นะครับ แล้วก็อันนี้ ฝั่งรับนะครับ มุมนี้ก็ใช้ได้ครับ อันนี้ดูของ TSM มา ส่วนมากทีมที่แบบว่า comp แบบไม่มีเสกเขาจะเล่นแบบ ทิ้งจังหวะเอา ก็ Omen อยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ Jett มาจ่อตรงนี้ครับ ม่านเปิดปุ๊บ พอเพื่อนบายปุ๊บก็ dash ตามมาเลยครับ ถ้าใครฝั่งบุกมาจ่อตรงข้างๆ ก็โดนบายก็หมดเลยครับ แต่ถ้าของ TSM ที่ดูคือเขาจะมาเป็น Jett ใช่ไหมครับ Jett dash มาก่อน แล้วก็ Phoenix ตามมาครับพอเขารู้ว่า มีแถวเนี้ยก็อีก Phoenix ก็แบบแฟดออกไป peek ยิงเลย Ascent ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนด่าน
Split. Ah, they don't know the meaning of the word.
โอเคต่อไปจะเป็นด่าน Split นะครับจะเอาฝั่งบุกก่อนนะครับผมก็จุดแรกจะเป็น เหมือนเดิมครับ combo ก่อนเริ่มเกมนะครับให้โอเมนยืนประมาณตรงนี้นะครับ ก็กำ bind เหมือนเดิมครับแต่รอบนี้จะ ลูกแรกเนี่ยจะเป็นบายบริเวณนี้พอม่านเปิดปุ๊บเพื่อนก็บายแล้วก็ dash ตามมาครับนี่ครับ คือ <coughs> โดนหมดครับแถวนี้พวกมาจ่อตรงนี้ อันนี้มันเป็นจังหวะลักไก่นะครับเราต้องดูรูปเกมมันด้วยว่าฝั่งตรงข้ามเขาชอบ มา peek ใกล้หรือเปล่านะครับถ้าเอ้ยเพื่อนบอกเอ้ยมันชอบมาล็อกหรืออะไรตรงนี้มาห้าวก็ใช้ combo นี้ได้ครับแล้วก็จะมีอันนึงอันนี้ค่อนข้างเด็ดเลยอันนี้ใช้ได้ผลบ่อยเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามตั้งตัวไม่ทันดูตัวละครกับในแผนที่นะครับ ให้โอเมนมายืนประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ เวลาเรา mark ให้เรา mark ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มองไปบน mark นิดนึงครับไม่งั้น ปลายมันจะไม่ตรงครับ การพลาดครับ เหมือนเดิมครับพอ ม่านเปิด เราเดินมานิดนึงครับ เดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บ อาจจะ smoke ปิดตรงนี้ก็ได้การโดน peek ครับ เพื่อน blind ปุ๊บเราก็ dash มาเลยครับ นี่ครับ ฟรีหมดครับแถวนี้ เดี๋ยวกดบายดูดีนะว่าโดนถึงไหนนะครับ นี่ครับ ถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่ถึงตรงนี้เลยนะครับถือว่า คือตรงนี้โดนหมดเลยคือเรา dash มาก็ยิงฟรีครับต่อไปเอาเดี๋ยวเป็น bomb B บ้างนะครับเอาตรงกลางก่อนตรงกลางตรงนี้น่าจะเป็น combo ยอดฮิตเลย อันนี้ไม่ใช่จังหวะตอนเริ่มนะครับใช้จังหวะช่วงกลางเกมแบบว่าเซตเข้าทำก่อนที่จะไหลขึ้น tower B นะครับ ถ้ามีแบบว่าแคมป์อยู่แถวนี้ก็คือโดนหมดครับแต่ส่วนมากตรงนี้เขาจะใช้แบบว่า ไหลทั้งทีมเลยอะไรเงี้ยแบบเซตเข้าทำ bomb B รวบ B อะไรเงี้ย ทิ้งหน้า B สักคนหนึ่งขึ้นตรงนี้3คน อันนี้ถ้าใครดูแข่งก็จะเห็น combo นี้บ่อย แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้หน้า bomb B อันนี้ใช้ได้บ่อย ให้เพื่อนเล็งตรงนี้นะครับง่ายๆเลยก็คือโดนตรงนี้หมดเลย
Here.
เหมือนเดิมครับถ้าเรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามชอบมา peek ตรงเนี้ยเล่นเหมือนเดิมทุก
Here.
win อะไรเงี้ยก็ใช้อย่างนี้ได้ครับ พอเพื่อน blind ปุ๊บเขามาจ่อครับ อ๋อเมาส์มันโดนครับ พอเพื่อน blind ปุ๊บก็ dash มาเลยครับยิงฟรีแถวนี้ แล้วก็อันนี้ฝั่งรับบ้างนะครับ อันนี้ TSM ก็เคยใช้เหมือนกันนะครับเหมือนเดิมตรงนี้ Omen ก็เอามาตรงนี้ครับลายนี้
Here.
พอม่านเปิดปุ๊บแล้วก็เดินมาเลย เพื่อนก็บายเสร็จแล้วก็เดินมา ยิงฟรีหมดแถวนี้ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งหน้า bomb A แต่หน้า bomb A ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่นะแต่ก็ใช้ได้อยู่ หน้า bomb A ก็ <coughs> ลายนี้เลยครับ อยู่ตรงนี้เลย ให้มันโดนมาถึงนี่เลย
Here. Here.
แต่ตรง bomb A นี่คือต้องมาถึงเริ่มมาถึงต้อง buy เลยม่านเปิดปุ๊บแล้วก็ตามเลย ได้เหมือนกัน ด่านนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนด่านนะครับลองไปเล่นดูครับ work โอเคนะ Bind เดี๋ยวฝั่งบุกก่อนนะครับด่าน Bind นี่ คือ ประสบการณ์ตรง ถ้าใครดูในซิมจะเคยเห็นครับพี่ใช้บ่อยอันนี้ไม่ได้ดูมานะนี่ประยุกต์เอาจริงๆจริงๆมันมีเยอะกว่าที่พี่เอามาทำในคลิปนะครับแต่เราต้องแบบ ไปประยุกต์ลองไปประยุกต์เล่นดูนะครับ มาถึงก็ให้ setup อย่างนี้ครับเพื่อนเราจ่ออยู่ตรงนี้นะครับ ลายเนี่ยดูลายดีให้มันโดนใน Hookah หมดเลยไม่น่ายาก เสร็จเกตก็มาจ่ออยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอเพื่อน บายเข้าไปปุ๊บเราก็ dash เข้ามา ไม่ทันครับคนโดนบายนี้ พวกเปิดมุมตรงนี้แต่มันหลบตรงนี้คือโดนบายหมดครับ ยิ่งแถวแถวด้านนี้คือโดนฟรีหมดครับเพราะว่า คือเรา dash เข้ามาเนี่ยระยะคนที่โดนบายเนี่ยไม่มีใครยิงไม่มีใครเห็นเราแน่นอนคือเรายิงฟรีหมดซ้ายขวา แล้วมันก็หันซ้ายไม่มีก็รีบหันขวาหรือว่าจะเป็นฝั่งรับตรงนี้ก็ได้นะครับให้เพื่อนไปกำบายอยู่นี้นะครับ พอม่านเปิดปุ๊บเพื่อนก็บายแล้วก็ dash ออกมา พวกคนที่แบบว่าจะมา control ตรงหน้า Hookah ไว้ก็แบบมาถึงก็โดนบายเลยอะไรเงี้ย นี่ก็วัดดูเผื่อว่า จะมีใครแบบมาตกหล่นอยู่แถวนี้ยิงทันหรือเปล่า แต่นี้ค่อนข้างเสี่ยงโค้งนี้ค่อนข้างเสี่ยง นี่ก็เคยเล่นอยู่เกียร์สันมันชอบขอบายแบบนี้ เพราะว่าเราไม่ต้องโกคนมาซ้อนหน่อยนึกออกปะ คือบายอ่ะบาย มันถึงตรงบริเวณแถวนี้เลยครับนึกออกปะ เขาเรียกว่าจับคนช้าอาจจะมีหลุดมาสักคนหนึ่ง ด่านบายไม่ค่อยมีมุมให้ใช้ บายของมันแล้วก็จะมีตรงยูฮอ แต่ตรงยูฮอเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงครับต้องให้เพื่อนเรามา standby อยู่นี้ครับค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงครับเพราะว่าจะโดน snipe หรือโดนยิงก่อนเข้าตรงนี้ครับ ทำให้เพื่อนเข้าไปอยู่ตรงนี้ให้ได้ครับ แล้วก็กำบาย แล้วก็ standby อยู่นี้ พอเพื่อนบายปุ๊บเราก็ dash เลยครับ พวกที่แบบว่าเปิดมุมรอนั่งตรงนี้หลบตรงนี้คือโดนหมด คือบริเวณตรงนี้ free kill แน่นอนครับ ลองมาเล่นดูตรงนี้ เดี๋ยวลองดู Haven แล้วกันนะครับ ถ้าเป็น Haven นะครับ Haven นี่มุมใช้ skill bind แบบ combo ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็จะมีบริเวณ ตรงหน้า double door นะครับ รอม่านเปิดก็ เพื่อนจ่อม่านอยู่อย่างงี้ใช่ไหมพอม่านเปิดปุ๊บ เพื่อน blind ปุ๊บ เราก็ออกมาเลยครับ จับคนแบบว่าบางคน มาหลบอยู่แถวนี้ครับตอนเริ่มอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะใช้เวลาเรา control ตรงกลาง map ก็ได้ แต่ค่อนข้างเสี่ยงอันนี้ หรืออาจจะแบบรอจังหวะแบบว่ากลางเกมอะครับ หรือว่ารอจังหวะที่ได้ยินเสียงอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับอย่างนั้นยังไงก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝาก กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เผื่อมีคลิปต่อไปมาจะได้เห็นนะครับ ขอบคุณมากครับผม